ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดนะครับจะมาขอแจ้งอัปเดตรายการสินค้านะครับและมีการแจ้งปรับราคาสำหรับมีดเหน็บอรัญญิกทั้ง4รุ่นที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้นะครับครับโดยผมจะแจ้งราคาปรับตรงนี้นะครับขนาด 12 นิ้วนะครับก็จะยังคงราคา 430 บาทส่งฟรีเท่าเดิมนะครับขนาด 11 นิ้วนะครับจะปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่ 420 บาทส่งฟรีนะครับขนาดที่ 10 นิ้วนะครับจะปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่ 400 บาทจัดส่งฟรีนะครับและขนาดสุดท้ายนะครับขนาด 9 นิ้วนะครับจะอยู่ที่ 390 บาทส่งฟรีนะครับโดยราคานี้นะครับจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะครับสำหรับท่านใดครับที่เห็นคลิปนี้แล้วแล้วซื้อก่อนสั่งซื้อก่อนวันที่ 1 เมษายนผมยังให้ราคาเก่าอยู่นะครับทางผมแชมป์ขายมีดนะครับมีฝักหนังแบบนี้แถมให้ทุกเล่มทุกขนาดนะครับเหตุจากการปรับราคาขึ้นนะครับเนื่องจากวัสดุการผลิตและการผลิตที่มีราคาสูงขึ้นครับต้นทุนที่สูงขึ้นนะผมก็พยายามกดราคามาให้ตลอดปีที่ผ่านๆมาครับพยายามให้ลูกค้าได้ราคาเก่าครับจนตอนนี้นะครับวัสดุการผลิตอะไรต่างๆแพงขึ้นครับก็ต้องขออนุญาตปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับก็หวังว่าทุกๆท่านจะเข้าใจและครับให้การอุดหนุนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังคอยช่วยอุดหนุนมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ